สวัสดีครับ วันนี้ตื่นขึ้นมาครับ หิวข้าว ไปเจออะไรครับเนี่ย เชฟ
อันนี้กระแตครับ
กระแตบ่ครับ ไปพ่อกระแตครับ
เตี่ยตกลงมาจากหลังคา หัวเสียบ
ได้กระแตมาจากหลังคาป่ะท่าน
หัวเสียบลงมา
เออ แปลกกันเนาะ หัวเสียบได้ป่ะ
หัวเสียบ หัวเสียบลงมาจากหลังคา ว่ามันยังที่แหลก
ก็เลยเอาที่เฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
ฮะ
เมนูหยัง
อ้อม
อ้อมหรือขวาหรือหยัง
อ้อม
อ้อมเตี๋ยอ้อมนี่เขาใส่ใบกะเพราบ่
ใส่
อ๋อ อ้อมกระแตวะติ ระหว่างสับกับ ฟักอะไรมันที่แซ่บกว่ากัน
ฟักครับ
บ่ มันที่เข้าเครื่องก็กันเด้
บ่ครับ
เป็นไงครับ
เพิ่งได้หลาย
บ่ สองตัวพุ่นเดียวครับ
สองตัวครับ
ปาด ตัวผู้กับตัวแม่บ่
บ่รู้กันบ่เห็น บ่ได้พี่เบิ่งงามดากมัน
วัตถุดิบครับ มีอะไรบ้าง มีผักหอมครับ ผักซีผักต่างๆนานา
หอมผักชี
เฮ็ดไปครับเฮ็ดไปเดี๋ยวที่ถัดซิมน้ำครับมื้อนี้ บ่มีแนวดับคาวบ่ครับ
บ่เลยครับบ่
จากมุ้งแล้วจากมุ้งแล้วหาแนวดับคาวในเปียง นี่บ่แนวดับคาวเอาบ่น่ะ โกโก้
เนี่ยดับข้าวสิ
งั้น วัตถุดิบมีอย่างเนี้ยให้เตรียมให้ปะ
เตรียม
มีอย่างเนี้ยครับบอกมาดู
ก็ตำเครื่องตำเครื่อง
ตำเครื่องเนาะโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับตำเครื่องก่อน ตอนนี้ ถึงขั้นตอนการ
ไอ้บ้อมกระทะครับ
บ่ ใส่น้ำมันอย่างเนี้ย
น้ำมัน
น้ำมันมาสิ บ่ เอาอย่างใส่ก่อน
เอาวัตถุดิบมาไหม
วัตถุดิบเขาอยู่ใส่เปล่ามาแม่ วัตถุดิบเขาอยู่ข้างหลังมึงไหมเห็นบ่ ตกลงที่ขวดหรือที่ออม เอาออมคือใส่น้ำมันพืช
ใส่บ่อยมันติดกระทะ
บ่ เฮ้ยแม่นบ่เนาะนี่เนาะ เลี้ยงไฟแห้งแท้ลูกพี่ มันก็ไหม้ตัวเนาะ
ก็เฮ็ดเอาไป
ตลกแล้วเด้ จวดจัดนะครับ คั้วกระแต ทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ
บ่ได้เรียนมาครับ
อันนี้เชฟป้อมครับผม
ครับผม
เชฟป้อม อันนี้ผู้ช่วยเชฟครับ <laughs>
ล้างถ้วยอย่างเดียว
ผู้ใดอยากจะกูล้างถ้วยอย่างเดียว
ล้างถ้วยอย่างเดียว
สุดยอดครับ โอเค
ก็เหลือ ครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไปอีกจากครึ่งชั่วโมงก่อน
โอ้หอมเลยวะ
เอาลงแล้ว ดี
วางลงพื้นปกพี่เด้อ เกียร์มาได้ปะเกียร์
เดี๋ยวใส่แล้วครับ
ใส่กับแส
ใส่ในเครื่องแล้วครับตำใส่แล้วครับ
บ่ เดาปะเนี่ย
มันไม่เห็นเอา ล้างมา จัดการล้างมาอย่างดีแล้วก็เอามา ครับ
บ่ต้องหั่นเนาะแบบเอามือยองใส่เลยอ่ะ อีสานพันธุ์แท้นะ เร่งไฟอีกลูกพี่
เอาไปดิ อย่างนี้ต้องเฮ็ดไฟว่อมก่อนว่อมว่อมว่อมก่อนนะ ทำไฟขึ้นอีกไหมเนาะ
เร่งไฟขึ้น
หัวบุ๊บลูกขางอีกซะแล้วเนาะ งานลมเลยเหรอมันเถอะ ช่องยังก่อนครับนี่ครับ
ต้องขวด
แล้วก็จะ หาดิน ใจเย็นใจเย็น
เอาใส่อีก
โอ้ยนี่ไม่เฮ็ดเอาเป็นยังขนาด
กินมานะครับ เป็นเสียบใช่ปะ นี่กับคนเดียวเขาเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวแต่ครับ
เดี๋ยวจะได้เบิร์ดเดี๋ยว
ว่าจะกินไม่ดอก
เชฟยังครับนี่เชฟยัง เชฟยัง หาเนี้ยดับค้าไว้เด้อ
เอ้าจัดมาแม่
ยาฮู
FC ห้องไหม อยากลองบ่
ลองหยัง
ผักกาดหินแล้ว
บ่ต้องใส่ดอกมันเป็นวาซาบิเด้
เอ้าเคยกินบ่แค่นั้น
ขั้นตอนต่อไปเอาหยังใส่ครับผักบ่ผักลงเลยเจ้
ผักแล้วครับ
ผักหยังไงมีผักหยังไง
นี่ผักชีลาว
มีต้นหอมบ่
ชีลาวครับ
โอ้ลืมเอาต้นหอมมานำเนาะ
ชีลาวแต่ว่าปลูกอยู่ไทยนี่แหละคือ
บ่
แต่ลาวคือดีเหี่ยวจะโดนแล้วล่ะ
กำลังได้ที่โอ้หอม ขั่วกระแตอาหารบ้านๆนะครับ
เขา
I love you.
บ้านหยังบุล่ะ
บ้านครับแต่ว่าเฮ็ดอยู่หอ ไอ้กระเตียมาแต่ฝุ่นนี่ครับนี่ครับกระเตียนบ่
กระแตบ่
กระเตียมาแต่ไอ้ชัยภูมินี่ครับ มาแต่อีหยังเกาะ อีหยังเกาะ บ้าน
บ้านเข้วครับผม
บ้านเข้าครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเปิดเมนู ผัดเผ็ดกบ
เออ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 
กบเพิ่นได้หักขาทำไมเอาใส่ไว้ในห้องไหม
โอ้ บ่เต้นอ้อมห้องเลยติบัดนี้
หลังจากที่ผัดได้ที่ แม่นบ่นะ
แม่น
เรายังใส่ผัก
จับหูดูน้องจับหูดู ใช่ครับ
จับหูใส่หูเจ้าบ่
หูกระทะ
นี่บ่
หูกระทะบ่เจ้ายังหูคน
เดี๋ยวจะเราบอกจับหูเนาะ
ครับแล้วก็หยิบปล่อยไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ปะนั่นบ่พี่ ต้องกินลักสัน เอาอะไรลงครับ ผักแล้วใช่ไหม
ผักครับผัก
ผักล่างเขาดิ
ล่างครับล่าง ผักหลายอีหลีมีทุกอย่างอ่ะด้วย
อันควร ครัวกระแตใส่ผักหรือครัวผักใส่กระแต
คั่วกระแตแล้วยิ่งใส่ผัก โอ้ย
ครัวจนใหม่เมื่อไหร่มันเป็นสูตรดิ ครัวใหม่แล้วยังเอาผักใส่ดิ
ซาฟารี
โอ้โหย ปรุงเลยบ่ปรุงเลยบ่ ฮะ อูมามิใส่ยังอูมามิอะ
ใส่ละอีนี่มุใส่ละ
ใส่ยังเนี่ยสูตรเนี่ยอูมามิแล้วก็ยัง
ใส่เกลือใส่อูมามิครับใส่น้ำปลา
ปลาร้าได้ใส่บ่ปลาร้า
บ่ครับบ่ใส่
เอ้า บ่ใส่ปลาร้าที่เป็นอ้อมนึงเด้เป็นขวานด้วย
ปลาร้าบ่มีครับ
โอ้ย
มีแต่ปลาแดกอยู่นี่ก็เลยบ่ใส่ บ่กินปลาแดกครับ บ่กินเป็นน้ำกินเป็นโต มีรส อีมามุ สุดยอดจะไป ป้าตัว ตอนกระแตไปใส่ระบาดนี่
เขาจับเอา
จับไว้ไหม
บ่ถนัดเด้ เอาละเอาละ
เดี๋ยวจับไว้ โอเคครับโอเคครับ
ทีมไม่ได้ป่ะนะ
นี่ไงนี่ ผักไหม
รออีกสักครู่
โอ้ยเว้ย กินจะคักจะพักนะ
โอ้ย
โอเคครับเชฟก็ที่ได้เฮ็ดเมนูต่อไปเมนูไข่
เบื้องหน้าเชฟเป็นแต่บ่เสียบใช่ป่ะ
เบิ่งงานบ่แซ่บดอกต้องมาลองเบิ่ง
ยังเฮ็ดยังอีก ทอดไข่เตี๋ย
ไข่ทอดครับ
โอ้ย มันเข้ากันอยู่ดีไข่ทอดกับขั่วกระแตไหม โอ้ย
หยังคนละเที่ยวตัว
เสร็จเรียบร้อยครับ
Okay.
เมนู คั่วกระแตใส่ผัก หรือคั่วผักใส่กระแต
กูเธอไงสวนบุรี
นะครับโดยเชฟป้อม ผู้ชำนาญอาหารอีสาน
กระทะโล
แบบบ้านๆนะครับ
ล้างมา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 ล้าง
เป็นจะแซ่บใช่
บ่ไอ้มันผิดสูตรมันผิดสูตรผิดสูตรผิดสูตร
ใส่เพียพร้อมบ่
ออมบางครับบางนะครับ
ฮะ ใส่เพียพร้อมบ่น้ำคือเป็นสีเขียวๆเดี๋ยวมาชิมกัน เสร็จสิ้น นะครับตัวกระแตแซ่บบ่ แซ่บว่าเชฟ ผู้ช่วย แซ่บบ่ เป็นไดใครก็ไม่ดีดปากวะ
บอกเลยสองคำมาเสียบครับ
ใครก็ปลาเหลียเป็น
บ่
ยังก่อน
ใครโคเรียแปด
มา
โอ้ แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากไอเมียน
ไอ้ตัวเรียกเปลี่ยน เบิ่งเลยครับพุ่งแก้มเหลี่ยมครับ
ขั่วกระแตใส่ผักโอ้จะเสียอะไรวะอันนั้นเมนูหยังเมนูน่ะ นี่เมนูหยัง
อันนั้นบ่
เออ
ขัวไข่ซี่ได้น่ะ
ขั่วไข่ซีได้อีก
ไข่เกือบไหม
คิดได้ยังเฮ็ดไปเดียว
กินรอดบ่เดียดอก
บ่ โอ้สุดยอดครับ
เอาเสียบแล้ว
ฉายาเป่า ผงแก้มเหลี่ยมครับฉายาเป่าผงแก้มเหลี่ยม โอเค
แซ่บครับ
สุดยอดเลยอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
เชื่อ
ใส่แนวดับข้าวเฮาบ่มี หนูนี่เด้นี่เด้แนวดับข้าว
นี่ครับ
โอเค ขอ ปิดคลิป เพียงเท่านี้กินข้าวน้ำเขากันเดี๋ยวบ่ทัน
ครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกคนทุกคนเนาะ
ใส่เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เอาไม่ดูเอาคำเขาไม่ดูคำเขา
ราตรีสวัสดิ์ทุกคนทุกคนนะครับเนาะนอนหลับฝันดีเด้อ
โอ้ เอาตุยด้วยตุยโอ้เอา
Okay.
ปาด
โอ้คุยคำใหญ่อะไรกับจีว่ากินโคมอีกแล้วเว้ย
โอเคครับ กินข้าวกัน
บับเด้อ